สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกคะน้าค่ะ ใครชอบกินคะน้า มาดูปลูกคะน้าหน้าร้อน นะคะ ป้ากิ๊กจะปลูกคะน้าฮ่องกง คะน้าพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะนำมาปลูกได้ทุกฤดูค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลูกหน้าหนาว คะน้านี่ปลูกง่าย บางคนบอกว่าปลูกยาก ก็มีทั้งยากทั้งง่ายเนาะ <laughs> ทีนี้จะให้ดูจะกระตุ้นความอยากสักหน่อยหนึ่งคะน้าต้นเดียวให้ผลผลิตเป็นไงหลายยอดไหม อยากได้หลายยอดนะคะ เราก็ตัดยอดเขาให้เขาแตกแขนง นี่ป้ากิ๊กตัดเห็นไหม ตัดไปกินอย่างเงี้ย ตัดข้างล่างก็ตัดแล้วก็ออกมาเป็นแขนงแขนง ข้างบนก็ตัดหลายที่เหมือนกันนะคะ ตัดแล้วก็จะแตกแขนงออกมาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะเนี่ยยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะ อันนี้ก็จะมีแขนงออกมาตามซอกใบอีก อ้วนๆเนาะ ปลูกคะน้าคุ้มอายุยืนด้วยนะ รู้สึกจะหลายเดือนเหมือนกันค่ะ คะน้าต้นเดียว อันนี้แก่ละ ทีนี้มาดูดอกเขาป้ากิ๊กก็จะเอาดอกจะตัดแต่งใหม่ให้เขาแตกแขนงใหม่ เห็นไหมคะ ถ้าหลายต้นก็จะได้เยอะเหมือนกัน ตัดได้หลายครั้งค่ะ อันนี้เป็นดอกเราก็จะเอาออก เดี๋ยวให้ดูเมล็ด โอ้โห ขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ เมล็ดคะน้าป้ากิ๊กเห็นไหม เราไปซื้อซองหนึ่งเนี่ยได้สัก5-6เนี่ย6ฝักอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะไม่ได้เยอะนะคะ คะน้า ฮ่องกง นี่ค่ะ เมล็ดอยู่ในเนี้ยป้ากิ๊กก็แบ่ง FC ไปคนหนึ่งละ เหลืออยู่บ้าง อันนี้ก็จะตัดออก เดี๋ยวอันนี้เอาโรยลงไปตรงนี้ก่อน เสียดาย ตัดอย่างนี้ไปไว้เลยค่ะ ตัดออกจะตัดแต่งกิ่งนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดเข้าไปเก็บ ไว้ทำพันธุ์ โอ้โห ได้เยอะเลยค่ะ นี่เก็บไว้ก่อน ตรงนี้เราก็มาแต่ง อันนี้ยังไม่แก่ดี ปล่อยไว้ อันนี้ไม่เอาแล้วก็แต่งใหม่ ตัดแต่งเขา เขาจะแตกแขนงออกมาอีกค่ะ เห็นไหม อยากปลูกคะน้าไหม อยากปลูกหรือยังเอ่ย ที่ใบแก่ๆเราก็สามารถที่จะเอาออกได้ค่ะ ตัดแต่งแล้วก็เอาใบแก่ออก ที่จริงยอดนี้ก็อยากตัดนะ แต่ว่ามีเมล็ดอยู่เสียดายเนาะ เอาไว้ก่อน ไว้ทำพันธุ์ได้ เดี๋ยวก็จะมีแขนงให้เราเก็บอีก เก็บไปเรื่อยๆจนกว่าต้นเขาจะตายเนาะ จะเหี่ยวจะแห้ง ทีนี้มาดูการปลูก จะพาปลูก แล้วก็จะให้ดูอีกล้อยางหนึ่งที่เขางอกออกมาแล้วสวยค่ะ ปลูกจริง ได้จริงนะคะ ไม่ใช่พาปลูกอย่างเดียวเราไม่เห็นงอกเลยเดี๋ยวจะพาไปดู ล้อยางที่งอกอันนี้ดินที่เราตากไว้ป้ากิ๊กก็มาพรวนเข้าไปละพรวนไปหนึ่งรอบละ เก็บเศษอะไรต่อมีอะไรออกหมดเราก็จะมาเติมปุ๋ยให้เขาใครมีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอกมีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยหมักนะคะ ป้ากิ๊กใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารในดินให้เขา พอละแค่นี้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าแล้วก็คนให้เข้ากัน การปลูกผักยากไหม ป้ากิ๊กว่าไม่ยากนะ <laughs> อย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากแล้วก็จะยากทุกอย่างค่ะ เอาเรื่องยากๆให้มันเป็นง่ายๆ
ที่ยากเนี่ยเพราะกลัว ไม่กล้านะ คนไม่กล้านะ
<laughs> คุณลุงบอกว่าคนไม่กล้า คนไม่กล้าปลูกอะไรก็ไม่ได้กลัวไปหมดนะ อย่ากลัวนะคะ <laughs> ตายก็ปลูกใหม่ไม่ต้องกลัวค่ะ
เออ ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกไปลุยเลยลุยอย่างป้ากิ๊กบอกนี่ ป้ากิ๊กนี่ลุยทุกอย่าง ไม่งอกซื้อมาปลูกใหม่เมล็ดผักมีเยอะแยะ เอาปลูกจนสำเร็จเนาะเสร็จแล้วเราก็ปลูกได้เลย นะยังไม่ต้องรดน้ำก็ได้จะรดก่อนก็ได้ เอาซองไปไว้ไหนแล้วคุณพ่อ ซองเมล็ดผัก นี่นะคะเราก็จะกะเอาอย่าไปใส่เยอะถ้าใส่เยอะแน่นต้นขึ้นมาก็จะไม่โตนะคะ เราก็ปลูกห่างๆ อยากได้กี่ต้นเอาประมาณนี้
อ๋อ เมื่อกี้เราใส่ไปหน่อยแล้วล่ะ
เมื่อกี้จมไปแล้วพ่อ <laughs> ที่เอาหวานไปจมไปแล้วอันนี้เราก็หวานโรยห่างๆอย่างนี้ ถ้าแน่นเกินไปก็ถอนออกนะคะกะว่าจะไม่โตถอนออก แค่นี้เราก็จะเอาฟางมาปิดก่อนแล้วค่อยรดน้ำเมล็ดก็จะได้ไม่กลิ้งไม่กระเด็นไปที่อื่น ดินจะได้ไม่กลบเขา เนี่ย ใครไม่มีฟางก็หาใบไม้ หาเศษหญ้า ไม่มีก็รดน้ำเปล่าๆแล้วก็เอา หากระสอบมาคลุมนะคะคลุมไว้ ถ้าปลูกวิธีนี้นะไม่คลุมกระสอบ แข็งแรงดีกว่าค่ะเวลาเขางอกขึ้นมานะ เขาจะสู้แดดได้ดีมากแดดร้อนขนาดไหนเขาก็ไม่มีการเหี่ยวอันนี้คือปลูกคะน้ารอบเดียวครั้งเดียวไม่ใช่ว่าปลูกแล้วเราเอาย้ายมาปลูกเนี่ยจะดูแลยากปลูกในถาดหลุมก็จริงเอาย้ายมาใส่ถ้าปิดไม่ดี โดนแดดจัดๆก็เหี่ยวเฉาแต่ถ้าเขางอกแบบนี้ค่ะงอกขึ้นเหมือนกับเขาเกิดตามธรรมชาติเราไม่ได้ย้ายเขารากเขาอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ขยับเขยื้อนเนาะไม่กระทบกระเทือนเขาโตเร็วค่ะเดี๋ยวจะให้ดูล้อยางอีกล้อหนึ่ง ปลูกวิธีนี้นะคะดีมาก นี่ก็รดน้ำ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องถามป้ากิ๊กว่าให้ปุ๋ยตอนไหนไม่ต้องรีบให้ ปุ๋ย <laughs> เราใส่ไปแล้วในดินเนาะเขาก็บีกินแล้วล่ะ ให้เขางอกขึ้นมาก่อน 15 วัน 20 วันก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเขางอกขึ้นมา สักพักนะงอกประมาณสัก1 อาทิตย์ เราก็เอาตัวนี้ผสมน้ำให้เขา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในดินให้เขาได้กินเนาะ รากพืชเขาก็แตกรากดีนะทำให้รากฝอยแตกดีเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวพาไปดูอีกล้อยางหนึ่งนะคะ ว่าคะน้าปลูกแบบนี้เป็นยังไง ไปดูของจริงค่ะใกล้ๆ ป้ากิ๊กไม่นั่งแล้วทีนี้จะจัดการให้ปุ๋ยเขาละ เห็นไหมคะ แต่มีใบแหว่งๆอยู่ก็มีนะตัวอะไรมากินก็ไม่รู้เอาก็ช่างเขาเราก็ปล่อยเนาะผักอินทรีย์ก็เป็นอย่างเงี้ย เราก็พ่นน้ำส้มควันไม้เป็นครั้งครั้ง ป้ากิ๊กก็ขยันมั่งไม่ขยันมั่งน้ำส้มควันไม้บางทียุ่งๆเนาะ ใบล่างแล้วก็คอยตัดแต่งออกเห็นไหมคะน้าโตขนาดนี้ละแป๊บเดียวนะคะ ก็จะโตขึ้นมาเต็มล้อยาง เพราะว่าต้นเขาโตแล้วเขาก็จะอ้วนใหญ่ เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยก็ดูแลให้ปุ๋ยเขาสักอาทิตย์ละ1 ครั้งป้ากิ๊กก็จะให้ฮิวมัสกับขี้ค้างคาวผสมกัน เพราะว่าผักโตนี่ก็จะไม่ค่อยได้ให้ผักอินทรีย์ให้ปุ๋ยอินทรีย์ ไม่ใช่ผักอินทรีย์นะคะ ไม่ค่อยได้ให้ปุ๋ยอินทรีย์จะให้แต่ตอนเล็กๆ แต่พอเขาโตแล้วก็ มาให้พวกนี้ได้ ขี้ค้างคาวเน้นผักกินผล แต่ว่าเอามาใช้กับผักกินใบได้โดยการผสมนิดหน่อย
ใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อย
กระตุ้นให้เขา เนี่ยโตเร็ว
แล้วบ่อนั้นก็ใส่จนตายอีก
<laughs> คุณลุงบอกว่าใส่จนตาย FC ได้ยินไหมคะ คุณลุงบอกนะอย่าใส่เยอะจนตายไปหมดนะ <laughs> เอาแค่นี้ อันนี้ก็จะใส่ต้นหอม เดี๋ยวส่องนิดนึง เดี๋ยวจะรดน้ำพร้อมกัน ต้นหอมนะคะ อันนี้เป็นบัวเลยปลูกครั้งแรกกระปกกระเปรี้ย ไม่โตค่ะ เหลืองแล้วก็ทำท่าจะไปไม่รอด ไม่ต้องตกใจนะคะ ของป้ากิ๊กก็เป็นเหมือนกัน แล้วพอเขาโตมา สังเกตที่ปลายใบ พอปลายใบพุ่งแหลมๆแล้วก็คือโอเคละ รอดละสวยละ แล้วก็บำรุงเลยค่ะ ปุ๋ยพวกนี้ก็ใส่ให้เข้าไปด้วยนะคะ เนี่ย ใส่ไปพร้อมๆกัน ทีนี้ก็รอ แป๊บเดียวนะคะ เขียวอือขึ้นมาแล้วก็แตกกอเต็มล้อยางเลย เห็นไหมปลูกผักก็ไม่ได้ยากค่ะ เป็นไงคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเวลาเขาต้นใหญ่ๆ คอใหญ่ๆ อ้วนๆ เนาะ คะน้านี่เลี้ยงให้ดี ลำต้นจะต้องใหญ่อ้วนนะคะ ใครปลูกคะน้าแล้วไม่โตนะ ก็มาดูป้ากิ๊กปลูก คือไม่ต้องย้าย ปลูก ลงรวดเดียวเลย คือหยอดเมล็ด อันนี้หว่านห่างๆ ค่ะ ไม่ได้หยอดหรอก ถ้าหยอดจะเป็นระยะจะสวยงามเป็นจุด แต่อันนี้ใช้วิธีหว่าน ป้ากิ๊กหว่านห่างๆ เหมือนเมื่อสักครู่ อันนี้หว่านน้อยนะคะ แต่ที่ถ่ายคลิปไปสักครู่นี้รู้สึกว่าจะหว่านเยอะกว่านี้ ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ดูผักโขมค่ะ ผักโขมจีน เขาออกดอกแล้วใบเขาจะเล็กลง ที่จริงใบใหญ่มาก เขาก็กระเด็น ไม่ ป้ากิ๊กไม่ได้ปลูกนะคะ เมล็ดเขากระเด็นไปเขาก็จะงอกขึ้นมา ทั้งในสวนทั้งข้างบ้านเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ย ไว้ให้เราตัดกินเก็บกิน ผักอินทรีย์นะคะ อ้าว ดูแล้วก็ไปปลูก ไปทดลองดูนะคะ ว่าจะได้คะน้าอย่างที่ป้ากิ๊กปลูกไหม ลองทำดูค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่องทางติดต่อวันนี้ไม่ได้ยกป้ายมาเลย โทรเบอร์โทรของป้ากิ๊กก็แล้วกันเนาะ 050
080
080 080 752 7300 นะคะ ไลน์ป้ากิ๊กยุพาลัย ภาษาอังกฤษตัวเล็กหมด ยุ YUPA พา ยุพาลัยก็ LAI ยุพาลัย YUPALAI นะคะ 2499 รวดเดียวเลยค่ะ สามารถที่จะแอดไลน์มาหาป้ากิ๊กได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ